บ้านเราคือภัยพิบัติระดับหมอลำ มีอยู่วันหนึ่งเมเดนก็ทำตัวแปลกๆไป เมเดนทำไมขดเป็นเกลียวแบบนี้ล่ะ ป่วยที่สมองตรงไหนหรือเปล่า หมาที่ไหนเนี่ยหล่อใช่ไหมเมเดนเขินจนเป็นเกลียวไปแล้ว และหมาหล่อที่มาเยี่ยมบ้านเราในวันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
อืมสรุปก็คือที่เมืองของพวกเธอเกิดภัยพิบัติที่ชื่อว่า The Hello Hello อะไรนั่น ก็เลยหนีมาที่นี่สินะ หรือว่า The Yellow นะ
ครับเพราะหลุมดำปริศนาที่ชื่อว่า ทำให้สิ่งมีชีวิตทุกอย่างคลุ้มคลั่งพวกเราก็เลยอยากจะขอมาพักที่นี่ก่อนชั่วคราวครับ
น่าสงสารจริงๆ จะมาพักที่นี่กี่วันก็ได้นะ
เย่มีที่นอนแล้ว
คุณป้าคุงในตอนนั้น Lycaon ไม่รู้เลยว่าจะได้เจอกับภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่กว่า ในบ้านหลังนี้
เฮ้ยเพื่อนเมเดนมาบ้านเหรอ ลองชิมน้ำปั่นฝีมือม้าไหมจ๊ะ
โอ้ขอบคุณมากครับที่เมืองผมนะนะเวลาดื่มอะไรก็จะได้ buff ด้วยล่ะอยากรู้จังว่าเครื่องดื่มต่างโลกของที่นี่จะได้ buff แบบไหน
เพราะว่าเห็นเป็นเพื่อนเมเดนเลยใส่ของที่เมเดนชอบลงไปด้วยน่ะ
โอ้หมานี่ taste ดีจริงๆ
ตายตายแน่ๆเครื่องดื่มต่างโลกบ้าอะไรดื่มแล้วได้ไปโลกหน้าจริงแน
หม่อตองลูกกับย่อสิจ๊ะ
แล้วนั่นใครวะน่ะทำยังไงดีบ้าเฮ้ยเออจริงสิหลอกให้สองคนนั้นดื่มดีกว่านี่พวกเราทั้งสองคนไม่อยากจะลองดื่มเครื่องดื่มแสนอร่อยจากต่างโลกหน่อยเหรอโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะจะบอกให้เห็นว่าช่วยเรื่องผิวเด้งหน้าใสกระชากใจด้วยนะ
ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เอ้ายังไม่กินอีกเหรอไลปอนคุงหรือจะรอข้าวปลาเสร็จก่อนแล้วกินพร้อมกันก็ได้นะ
Lycaon ล้มไปแล้ว
ไปนอนดีๆบนที่นอนก็ได้นะไลปอนคุง
เดี๋ยวมาเอาหมอนให้นะ
นี่เราสลบไปนานแค่ไหนกันเนี่ยเหมือนจะฝันเห็นยายที่ไหนก็ไม่รู้ด้วย
ไว้มาเยี่ยมยายใหม่นะจ้าพ่อรูปหล่อ
อ้าวฟื้นแล้วเหรอ น้ำปั่นม้าช่วยให้หลับสบายดีใช่ไหมล่ะ
หลับที่ไหนตายต่างหากละโว้ย
ไลปอนคุงมากินข้าวเร็วเมนูวันนี้เป็นข้าวผัดสูตรพิเศษของป้าเองใส่ของที่เมเดนชอบเพียบเลยนะอ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ
ถ้าอยู่ที่นี่ต่อไปเราได้ตายจริงแน่ต้องรีบหาทางกลับโลกเดิมให้เร็วที่สุด
แน่แน่ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหม
ขนาดเกมเพิ่งเปิดเราก็ยังดังขนาดนี้แม่หนูนี่ตาถึงจริงๆอย่าลืมไปบอกให้เพื่อนๆโหลดเกม ZENLESS ZONE ZERO กันด้วย ทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้วะเนี่ยแล้วสัญญาทาสก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
ทำไมฉันต้องมาทำงานหนักแบบนี้ด้วยนะ เอ๊ะ พวก monster Ethereal กำลังบุกเข้ามานี่นา
เอ้ยพวกมันหาเราเจอได้จังไดทั้งที่พวกมันไม่น่าจะรู้ที่อยู่ของเราแท้ๆ
หมาที่ดังขนาดนี้มาหาผมที่บ้านผมดังใหญ่แล้ว
หมาหล่อคนดังเพื่อนเมเดนมาเยี่ยมบ้านจ้า
สาธุสาธุสาธุขอแชร์นะคะ
สาธุสาธุจ้า โกรธจัดจนหลุดดาวเป็นภาษาอื่นเลยสินะ
ช่วยไม่ได้คุณจะต้องส่งพวกมันไปคุยกับรากมะม่วงซะแล้วล่ะเอเรนคอลินลุยเลย
เอ๊ะยังใช้กระจกไม่เสร็จเลยนี่
มันไม่น่าเชื่อนี่มันการต่อสู้ระดับเทวาจุติมองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็นเลย
เออเหมือนจะเพราะว่าเจนนี่ขี้เกียจวาดมากกว่านั้น แล้วยันอีกมาได้ยังไงเนี่ย เอ๊ะ ด้านหลัง monster นั่น ประตูมิตินี่นา ประตูนั่นอาจพาเรากลับโลกก็ได้นะครับ
ใครจะอยู่ก็อยู่ไก่ปู
บอสคะ
อย่าเพิ่งปัดทิ้งท้ายคลิปมีต่อ ZENLESS Zone Zero เกมใหม่ล่าสุดค่ายเกม HoYoverse ที่เราจะได้รับบทเป็น Proxy นำพาเหล่านักผจญภัยไปบู๊มันๆกันใน gameplay สุดมัน เอฟเฟกต์แสงสีเสียงที่ตระการตา มินิเกมน่ารักพร้อมกิจกรรมมากมายภายในเมือง เนื้อเรื่องอ่านง่ายสไตล์ comic มีปุ่ม skip ให้ด้วยนะ ตัวละครสวยหล่อพร้อมหมาที่เท่อย่าบอกใคร เปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการ โหลดได้เลยตอนนี้ อย่าลืมกรอกโค้ดนี้เพื่อรับรางวัลฟรีด้วยนะ
เออ เราอยู่ในประตูมิติแล้วสินะ ที่จริงเราก็ไม่แน่ใจนะหรอกนะว่ามันจะพาเราว้าไปที่ไหนกันแน่ แต่ก็เอาเถอะยังดีกว่าอยู่ที่บ้านมหาภัยหลังนั้นล่ะนะอ๋อถึงแล้ว